สัปดาห์นี้นะครับมีอีเวนต์สำคัญก็คือการสรุปมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับว่าเขาเนี่ยจะอัดเงินที่กระตุ้นโควิดเนี่ยครับช่วยเหลือโควิดเนี่ยมันจะผ่านออกมาได้ใช้จริงหรือไม่ในสัปดาห์นี้แล้วจะมีผลอย่างไรต่อราคาทองคำไปรับชมฟังกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับก็พบกันอีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามรายการของเรานะก็เดี๋ยวบอกก่อนว่าเราจะพูดเกี่ยวกับข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอว่ามีอะไรบ้างนะครับอีเวนต์สำคัญที่จะเจอแล้วก็พูดถึงกลยุทธ์การลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำนะครับเพราะมันสัมพันธ์กันหมดนะครับในตลาด แล้วก็จะมีคำถามทางบ้านนะถ้าแบบปกติจะมีการตอบคำถามเรื่อยๆถ้าใครมีถามคำถามไว้เราก็จะมาตอบให้นะครับหรือว่าแอดมินจะไปช่วยตอบให้ในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์ได้เลยโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกก่อนว่าข่าวเนี่ย พวกตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยถือว่าดีนะครับออกมาดี ดีกว่าคาดหมดเลยนะครับ PPI ออกมาดีนะครับ Core PPI ออกมาเท่ากับคาดนะครับก็เป็นภาพของเงินเฟ้อที่เรากำลังมองว่าจะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ลงทุนใน asset ที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยมาแต่ว่าเดี๋ยวมันกำลังจะมานะครับซึ่งพวกตัวเลขพวกนี้มันเป็นการตอกย้ำเฉยๆว่าที่เราคิดเนี่ยมันกำลังจะถูกต้องนะครับ โอเค ซึ่งไอ้ตัวเลขไอ้พวก ผลประโยชน์จากเงินเฟ้อเนี่ยที่ผมเคยพูดไปไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มตัวที่ได้ประโยชน์เนี่ยหรือว่าจะเป็นน้ำมันนะครับหรือว่าทองคำพวกนี้จะได้ประโยชน์หมดนะครับ ก็ใครก็อยากจะไปทราบว่าจะลงทุนอะไรเนี่ยก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้หรือว่าอาจจะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับก็เคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วจะมีตัวเลข core retail นะก็คือที่ผมบอกว่าผมชอบดูเนี่ยคือตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐเนี่ยถือว่าดีมากๆคือดีกว่าคาดประมาณ 2-3 เท่าเลยนะแสดงว่า คนเนี่ยเริ่มมีการใช้จ่ายนะครับจริงๆในชีวิตประจำวันนะครับก็เป็นตัวเลขที่ดีนะครับที่เรามองธีมเงินเฟ้อนะครับ โอเค สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นตัวเลขข่าวก็หมดไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงข่าวทั่วๆไปนะอันนี้ก็จะมีบ้านเรานะก็จะมีเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับออกมาประกาศยืดไปแล้วนะครับไอ้พักชำระหนี้ยืดไปอีก6เดือนนะครับตอนแรกอ่ะเขาบอกว่า จะให้หมดวาระที่วันที่22หรือว่า23ตุลาเนี่ยจำไม่ได้นะครับแต่ว่าประมาณเนี้ยซึ่งที่จะถึงนะครับก็มีการสรุปแล้วว่าเราจะยืดออกไปนะครับแต่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ให้กรอบว่าเราควรจะต้องโฟกัสนะครับใครที่ธุรกิจไหนที่มันพอจ่ายได้เนี่ยก็อยากให้เขาไปยืดนะครับให้เขามาจ่ายก็แบงก์เนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ต่อในการไปสกรีนนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้จริงไหมนะครับแต่ว่า ภาพรวมก็คือ เหมือนขยายเส้นตายให้กับกลุ่มแบงก์ออกไปนะครับที่ไม่ต้องโดน NPL แล้วก็ภาพที่เห็นก็คือมันน่าจะอาการหนักนะครับก็คือ เขาเรียกว่าผมคิดว่ามันการขยายครั้งนี้คือเป็นการขยายเพื่อทยอยให้เกิด NPL จะได้ไม่แพนิคแบงก์จะได้รับมือทันนะครับถ้ามันปลดไปเลยเนี่ยหมดถ้าสมมติว่ามาตรการหายไปเลย มันจะเกิดว่า แห่กัน NPL อย่างเงี้ยมันไม่ไหวนะครับผมคิดว่าเขาก็ทำถูกแล้วที่ทยอยออกไปนะครับ มันไม่แปลกที่เราจะมีปัญหาหนี้เยอะเพราะว่าขนาดอเมริกาหรือต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่าประเทศที่ร่ำรวยนะประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยแต่เราไม่ได้หนี้เยอะเท่าเขาถึงประเทศเขาเนี่ยร่ำรวยแต่ก็ยังต้องพิมพ์เงินเยอะขนาดนั้นแต่เราอ่ะไม่ได้ประเทศอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องหนี้เรามันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีนะมันเยอะมากนะครับจริงๆก็ไม่แปลกอะไรที่เราจะเกิดนะครับปัญหาหนี้ แล้วก็มี ข่าวสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ K-Bank นะครับกสิกรออกหุ้นกู้นะครับมูลค่า 16,000 ล้านบาทนะครับก็ เขาบอกว่ารับมือ รอ ที่มันก็คือการกู้เงินนะครับออกเงินกู้คือการกู้เงินนะครับซึ่ง ที่เขาออกเงินกู้เนี่ยเป็นอันนี้คือดอกเบี้ยประมาณ 5% นะครับถือว่าเป็นดอกที่สูงแต่มันเป็นบอนด์ที่เขาเรียกว่า เป็นตราสารหนี้ที่ออกเป็นแบบ เขาเรียกว่าไม่มีอายุครับไม่วันหมดอายุเพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่ามันก็เลยตามปกติก็ต้องดอกเบี้ยสูงอยู่แล้วแต่เรามองในแง่ว่าแบงค์เนี่ย แบงค์นะครับมาออกหุ้นกู้ที่มากู้เงินในดอกเบี้ยเยอะขนาดนี้แสดงว่าเขาเองก็จนตอกประมาณนึงนะครับ ก็จะเห็นตอนนี้มี BBL นะครับแล้วก็มี K-Bank แล้วนะครับที่มากู้ด้วยดอกเบี้ยประมาณ 5% เนี่ยปกติแบงค์เนี่ยจะไม่เคยกู้ดอกเบี้ยประมาณนี้นะครับเขาจะกู้ต่ำมากๆนะอันนี้ก็แสดงว่าสภาพคล่องเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมรับมือเยอะสภาพคล่องน่าจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับพวก NPL อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นตัวสอบมาก็เห็นหุ้น K-Bank เนี่ยลงเละเทะเลยนะครับหุ้นแบงค์เนี่ยลงยับนะครับก็ไม่แปลกอะไร ก็คิดว่าน่าจะลงอีกนะครับก็เลยเป็นภาพที่ว่ามองว่า กลุ่มแบงค์เนี่ยน่าจะลงเยอะนะครับในหุ้นไทยนะ ก็ข่าวต่อมาก็จะมี เขาบอกว่ามีการล้มละลายนะครับ มีการลูกหนี้เนี่ยยื่นจ่อฟื้นฟูกิจการเพียบเลยนะครับก็เป็นตัวเลขที่เขาบอกว่าตอนนี้มีการยื่นมาเนี่ย11 ราย 1 รายจะมีลูกค้าที่เกิด NPL ประมาณ 11 ล้าน คนนะครับอันนี้ผมอ่านจากสื่อมานะถ้ามันมี 11 รายเนี่ยแล้วรายละ 11 ล้านเนี่ยแสดงว่ามันแบบเยอะมหาศาลเลยแล้วเขาบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาคือเขาอาจจะเพิ่ม ไอ้11 รายเนี่ยคือหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ปรึกษาทางการเงินน่ะที่เขารับเรื่องครับในการดูแลก่อนที่จะไปยื่นฟ้องล้มละลายที่ศาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าแก้ปัญหาโดยการจะต้องมีไอ้ที่ปรึกษาการเงินเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างนี้เพื่อรองรับ การยื่นฟื้นฟูกิจการของพวกนี้นะครับถ้ามันเยอะขนาดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเยอะขนาดนี้จริงไหมนะทั้งประเทศเนี่ยผมก็ไม่มันเยอะมากๆเลย11 ล้านคูณ11นี่มันแบบ122 ล้านรายมันเป็นไปได้ผมไม่แน่ใจว่ามันเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าหรือยังไงนะผมไม่แน่ใจผมอ่านตัวเลขผิดไหมนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าถ้ามันเยอะขนาดนั้นเนี่ยปัญหาคือผมว่าศาลก็คงแบบทำงานไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ต้องมาพิจารณาแต่ละอันแล้วยื่นขยายล้มละลายอะไรก็ว่าไปนะ ผมว่ามันก็คงไม่น่าจะจริงนะครับ แต่ว่า ข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยก็อาจจะต้องมีมูลบ้างมันก็แสดงว่าการล้มละลายก็น่าจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการที่แบงก์ชาติยื่นหนี้ออกไปก็สอดคล้องนะครับว่าเขาคงเห็นตัวเลขบางอย่างว่ามันน่าจะเกิดการล้มละลายเยอะมากนะครับ ทั่วประเทศนะ ก็เลยให้ยืดออกไปเพื่อ ทยอยให้แบงก์รับมือนะครับ จะต้องมีบางกลุ่มที่โดนฟอร์สให้มาล้มละลายอยู่แล้วแหละแต่มันต้องทยอยนะครับ ประมาณนั้นโอเคแล้วก็จะมี วันพุธ อ๋อเป็นข่าวสัปดาห์หน้านี่นะโอเคเรามาพูดถึง ข่าวสัปดาห์นี้เลยนะที่จะเจอนะก็จะมี แบบนึงนะครับ ข่าวสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขสำคัญก็จะมีที่ผมอยากตามก็คือมีตัวเลข crude oil นะครับน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยมันขึ้นมาแถวๆ41แล้วนะครับ ก็จ่ออยู่แถวนี้มานานแล้วนะครับก็น้ำมันเนี่ยเรามองว่าถ้าเงินเฟ้อมันจะมาน้ำมันมันจะเริ่มเป็นขาขึ้นซึ่งจริงๆมันก็เป็นขาขึ้นมานะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นมาตลอดนะครับก็ทรงตัวอยู่แถวนี้ถ้ามันขึ้นต่อเนี่ยก็จะเป็นการตอกย้ำเงินเฟ้อนะครับว่ากำลังจะมานะครับ แล้วก็ คือเราบางทีเราไม่ต้องสนใจนะว่าโควิดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องสนใจว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเหตุผลแบบนี้เงินเฟ้อจะไม่มีนะครับแต่สุดท้ายเดี๋ยวทุกอย่างจะสะท้อนมาในราคานะราคามันจะสะท้อนออกมาเองนะครับ ถ้าราคามันมาตัวเลขมันมาเนี่ยก็แสดงว่ามันมานะครับจากอะไรก็ตามเนี่ยมันมาเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็จะมียอดขายบ้านนะครับก็จริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวบอกถึงฟองสบู่เหมือนกันนะครับยอดขายบ้านจะเห็นว่าทุกฟองสบู่เนี่ยราคาบ้านจะแพงมหาศาลนะครับเพราะว่า ยอดขายบ้านเนี่ยเห็นว่ามันดีตลอดแล้วครั้งนี้ผมก็คิดว่ามันคงต้องดีด้วยนะครับ ก็มันไม่ได้มีผลอะไรต่อราคาทองหรอกครับก็ ไม่ได้มีผลต่อราคาทองในฉับพลันแล้วกันนะครับก็แต่ว่าในระยะยาวถ้ามันเงินเฟ้อมาเนี่ยก็ทองในฐานะที่เป็น asset ที่มัน against เงินเฟ้อนะครับมันก็จะต้องมีมูลค่านะครับ แล้วพอมาพูดถึงข่าวก็จะมีสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาจะมีการพูดนะครับว่าสรุปนโยบายของสหรัฐนะว่า ไอ้วงเงินกระตุ้นเนี่ยเขาสรุปได้ไหมที่เขาแบบยื้อกันมาหลายอาทิตย์นะครับว่า สรุปไม่ได้สักทีว่าเราจะกระตุ้นด้วยวงเงินกี่ล้านดีซึ่งตอนนี้ที่มันข่าวออกมาก็คือเขาบอกว่าเขาสรุปเงินวงเงินออกมาน้อยกว่าคาดนะครับน้อยกว่าไอ้2ล้านล้านอะไรนะสรุปมาแค่300,000 ล้านเองนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกว่าไอ้ วงเงินนี้จะได้รับการอนุมัตินะครับ เพราะฉะนั้นนะก็ กรณีที่ผมจะคิดนะครับวิเคราะห์ก็คือวันพุธเนี่ยถ้ามันสรุปไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าถ้ามันสรุปไม่ได้เนี่ย ก็ไม่เป็นผลดีต่อราคาทองทองก็ได้ซึมๆนะครับเพราะว่าเหมือนทองก็จริงๆก็โดนเล่นข่าวนี้มาหลายอาทิตย์มากนะครับจริงๆอาจจะไม่ได้มีผลมากด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าไม่ได้เซอร์ไพรส์นะทองก็อยู่กับที่เพราะจริงๆอะมันเหมือน มันเบื่อแล้วข่าวนี้มันแบบมันเบื่อนะปกติตามหลักสถิตินะครับถ้าข่าวที่มันมาซ้ำๆเหมือน Brexit อะแรกๆอะทองจะเหวี่ยงมากแต่พอมัน Brexit มันแบบสรุปไม่ได้บ่อยๆอะทองก็จะแบบไม่ค่อยเอฟเฟกต์มากนะครับผมคิดว่าตรงเนี้ย น่าเป็นจุดที่คนรับรู้ไปแล้วราคาแถวๆนี้ที่ราคาทองอยู่ตรงนี้คือรับรู้ไปแล้วว่ามันอาจจะดิวได้หรือดิวไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับถ้ามันดิวได้ขึ้นมาเนี่ยไอยอดที่ได้300,000 ล้านเนี่ยมันก็น้อยมากนะครับจริงๆอ่ะถ้าทองมันจะลงนะแค่ยอดที่เขาส่ง300,000 ล้านที่จะคุยกันเนี่ยมันก็ต้องลงไปแล้วนะครับเพราะว่ามันน้อยไงมันกระตุ้นน้อยเนี่ยแต่ก็เห็นว่ามันไม่ได้ลงใช่ไหม แสดงว่าจริงๆมัน absorb ข่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันพุธเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันทองไม่น่าจะมีนัยยะก็คือตัวเลขทางเทคนิคตอนนี้ได้สรุป ผลของพวกนี้ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพูดในเทคนิคแล้วกันว่าทองจะเอายังไงแต่ว่าอีเวนต์ตรงนี้จะบอกว่า ไม่ได้มีผลอะไรต่อการตัดสินใจแล้วกันนะครับ โอเค ต่อมาก็จะพูดมีการดีเบตนะครับของสหรัฐจะมีวันที่วันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็นวันสุดท้ายที่ก็จะดีเบตกันแล้วเพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์เนี่ยจะพลิกคะแนนได้หรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่วันพุธวันศุกร์นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทรัมป์ไม่ชนะนะครับ หรือว่าการดีเบตครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เสียงคะแนนเสียงเขาแบบว่าขึ้นมาเป็นที่นิยมขึ้นมาได้ เทียบใกล้เคียงกับไบเดนนะเพราะฉะนั้นผลตอนนี้ก็จะเห็นว่าความนิยมไบเดนมันค่อนข้างห่างมากนะก็ ค่อนข้างจะชี้ชะตาแหละว่าตลาดจะเป็นยังไงต่อหมายถึงว่าตลาดน่าจะ absorb แล้วว่าใครจะได้นะครับก่อนถึงเลือกตั้งอีกเพราะว่า ผลโพลของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยคลาดเคลื่อนนะครับ <laughs> ถ้ามันห่างกันประมาณนี้นะก็ต้องรอดูวันสุดท้ายเป็นยังไงก็ถ้าไบเดนได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นก็ไม่ใช่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตลาดหุ้นนะ ก็คิดว่าทุกตราสารน่าจะลงก่อนน่าจะแข็งค่านะครับดอลน่าจะแข็งค่าถ้าไบเดนได้นะก็คิดว่าวันศุกร์นี้อาจจะมีการเหวี่ยงก็คือเป็นการตอกย้ำว่าใครน่าจะได้นะครับ แต่ว่าจากที่ดูเนี่ยทองคำก็ได้รับข่าวไปหมดแล้วว่าไบเดนเนี่ยน่าจะได้มากกว่าใช่ไหมแต่ทองก็ไม่ได้ลงไปมากกว่านี้นะผมคิดว่าทองเนี่ยตอนนี้ข่าวหลายอย่างตอนนี้มันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำนะดีเบตก็ดีเบตซ้ำๆๆมันก็เหมือนจะเห็นผลอยู่แล้วถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับราคาทองตรงนี้ก็คือราคาที่มันได้คาดการณ์เอาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันยืนอยู่ตรงนี้เหนือ 1,900 เนี่ยมันก็เลยเป็นภาพที่ดีนะครับเดี๋ยวไปพูดถึงเทคนิคแล้วกันนะครับ โอเคเรามาพูดภาพรวม macro บ้างนะแต่ในวันนี้ผมอาจจะพูดเรื่อง เพราะ macro ต่างประเทศผมพูดเดิมๆมาตลอดนะครับว่ายังเป็นธีมเดิมนะดอลลาร์อ่อนนะครับเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ย คุณจะสามารถพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งได้เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพได้จะเป็นนักลงทุนอีก step หนึ่งได้ที่มันเกินกว่า beginner นะครับคุณต้องมี mindset ประมาณว่า คุณสามารถที่จะ มองต่างจากข่าวที่ออกมาได้นะครับหรือว่าคุณอาจจะต้องมีความ เป็นกลางให้มากที่สุดนะเพื่อที่คุณจะได้วิเคราะห์ข่าวว่า fact จริงๆอ่ะมันคืออะไรนะครับ เวลาเราเหมือนเราเล่นฝั่งซื้อเนี่ยถ้าเรา bias เกินไปในฝั่งซื้อเราก็จะเสพข่าวแต่ฝั่งซื้อนะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะเราจะไม่เห็นมุมมองในความเสี่ยงของฝั่งขายเลยบางคนเนี่ยมันจะมีแนวคิดของฝั่งขายนะครับระหว่างซื้อกับขายจะมีคนเห็นต่างตลอดนะครับ สุดท้ายตัวกำหนดว่าอะไรถูกก็คือราคาถูกไหมครับ วันหนึ่งราคากลับเป็นฝั่งขายคุณก็บอกฝั่งขายถูกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะถ้าเราเป็นเทรดเดอร์จริงๆเป็นนักลงทุนจริงๆคุณจะรับฟังหมดนะครับแล้วก็จะต้องเป็นกลางเพื่อให้คุณไม่ bias พอคุณไม่ bias อ่ะคุณจะสามารถบริหารพอร์ตได้ตรงที่ว่าคุณรู้ความเสี่ยงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นสมมติว่าคุณบอกว่าทองจะขึ้นแต่คุณก็พยายามรับฟังคนที่เห็นต่างนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของเรดาริโอเลยนะครับเขาสอนมาคือนักลงทุนระดับโลกนะครับเขาพยายามมองหาคนที่เห็นต่างมาคุยกับเขาแล้วเป็นคนเก่งนะครับที่เห็นต่างเพราะฉะนั้นเขาจะเสพความเห็นต่างด้วยนะครับเพื่อที่จะมา manage ความเสี่ยงของเขาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้เป็นหลักการคิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันที่ผมจะบอกก็คือเราต้องหัดเป็นกลางซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มัน ฝืนธรรมชาติต้องฝึกนะครับโอเคก็ ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปต่อเรื่องทองอะไรกันเราดีกว่าการลงทุนดีกว่านะครับก็ประมาณนั้นก็อันนั้นก็เป็นแค่สิ่งที่ผมคิดแล้วก็อยากจะพูดนะครับ สำหรับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้ผมมองเลยว่า ถ้า บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นตรงนี้เป็นขาลงอยู่แล้วแต่หุ้นที่ไม่น่าจะลงแล้วมีโอกาสนะครับตอนนี้ก็คือหุ้นกลุ่ม BTS BM นะครับเพราะว่าผมคิดว่าการปิด BTS เนี่ยปิด BM รถไฟฟ้าใต้ดินอะไรพวกนี้น่าจะเกิดอีกนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าการชุมนุมน่าจะยืดเยื้อต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้ต้องเข้าใจว่า มันการชุมนุมมันไม่ได้แบบจะไปตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นกลุ่มนี้ไอ้ BTS BM เนี่ยมันไม่เจ๊งอยู่แล้วครับวันหนึ่งมันกลับมาเนี่ยราคาจะดีดแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้ ราคาเนี่ยเขาเรียกว่ามัน panic ให้เราได้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นโอกาสก็ทยอยเก็บไปได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นความผันผวนระยะสั้นเป็นโอกาสในการซื้อแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ต้องเข้าใจว่าหุ้นกลุ่มนี้มันเป็นหุ้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นอ่ะคนมันจะมี กองทุนหรือว่าพวก prop trade เนี่ยเขาพอมีข่าวการปิดเนี่ยปิด BTS อะไรพวกนี้เขาเตรียมตัวทุบอยู่แล้วนะเขาต้องการทุบเพื่อกิน stop loss คนที่ซื้อมาในราคาก่อนหน้านี้ การที่เขาทุบลงมาแรงๆเนี่ยคนก่อนนี้ก็คือกลัวอยู่แล้วคือเสพข่าวอยู่แล้วนะครับว่า รถไฟฟ้ามันปิดเนี่ยมันก็ต้องกำไรรถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาเหตุผลที่จะถือต่อไม่ได้เพราะเขาจะขาย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกกลุ่มนี้ prop trade มันจะขายทุบจนแบบว่าให้คนกลัวแล้วขายของถูกลงมานะครับแล้วราคาก็จะมุดดินลงไปนะครับจังหวะที่มันมุดดินลงไป panic เนี่ยให้เราเข้าไปซื้อนะครับไม่รู้ว่าลงไปที่ราคาไหนแต่ว่าจะต้องมีราคา panic แน่นอนราคาที่คนโดน force sell นะครับ มันก็ให้เข้าไปซื้อตรงนั้นนะก็รอดูวันไหนลงหนักมากๆเนี่ยเวลาเรากลัวเนี่ยเข้าไปทยอยซื้อนะครับ ก็โอเค มาดูตลาดต่างประเทศบ้างนะครับต่อกันเลย ดูเทคนิคนะถ้าดูดาวโจนส์เนี่ยจะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยก็ประตัวเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าต้องรอดูนะว่าดีเบตเนี่ยสุดท้ายแล้วผลเนี่ยมันจะ action ยังไงเพราะดาวโจนส์เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เคยทำประท้วงตัวเป็นขาลง ใช่ไหมแต่ว่าผมบอกว่ามันดีขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันไม่ได้จะเป็นขาลงนะครับแต่มันต้องดูการ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อมันมีแรงขายครั้งนึงเนี่ยมันจะลงไปทำ new low ไหมนะครับ ก็ถ้าอาทิตย์นี้ไม่ลงอ่ะผมก็คิดว่าก็คงไม่ใช่ขาลงแล้วแหละนะครับก็คงเป็นขาขึ้นนะ ของดาวโจนส์ถ้าอาทิตย์นี้ไม่ลงนะถ้าอาทิตย์นี้ลงแรงอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดีเบตเลยก็ตามนะครับ ก็มันจะลุ้นต่อไปว่าเป็นปรับฐานแล้วจะเป็นขาลงหรือเปล่าแล้วกันนะครับ แต่หุ้นบ้านเราไม่ต้องพูดถึงนะก็คือเป็นขาลงนะครับหุ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องอิงกันทั่วโลกนะเสมอไปนะมันแค่เป็นความบังเอิญหลายๆครั้งส่วนใหญ่จะเหมือนกันแต่ว่า หลายๆครั้งก็อาจจะไม่เหมือนกันในบางโอกาสในช่วงเวลานี้นะครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยมาดูนะหุ้นจีนเนี่ยจะเห็นว่า เป็นขาขึ้นนะครับก็ประพฤติตัวเป็นขาขึ้นชัดเจนไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรจีนเนี่ยออกมาพูดนะมาตรการเขาก็คือเขาบอกว่าเขาจะไม่ลดดอกเบี้ยแล้วนะครับก็คือสบายๆไม่ลดดอกเบี้ยแล้วเศรษฐกิจไม่ต้องการกระตุ้นอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันยืนได้เองตัวเขาเองนะครับก็ต้องเข้าใจว่าประเทศที่มันคอนซูมในประเทศก็หรือว่าโตด้วยตัวเองอ่ะมันก็จะไม่มีปัญหามากนะครับประเทศเราเป็นประเทศที่พึ่งพาต่างประเทศเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะ อะไรที่ทำให้ความมั่นใจต่างประเทศมันไม่มาเนี่ยมันก็จะเป็นผลเสียหมดนะครับ โอเคถ้ามาดูเงินดอลลาร์เนี่ยจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่97 93.7 แล้วในจุดเดิมที่ผมให้ไว้ใช่ไหมมันยังไม่ผ่านขึ้นไปเพราะนั่นจริงเนี่ยอย่างนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสลงต่อคือถ้าว่าไม่ผ่านแล้วลงต่อเลยเนี่ยก็จะลงไปแถว92เลยนะครับเป็นอ่อนเลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นมาดูทองนะครับสรุปทั้งหมดแล้วเนี่ยทองคำเอาไงนะครับจากข่าวที่ผมบอกเนี่ยในสัปดาห์นี้อาจจะไม่มีผลอะไรเลยต่อทองเนี่ยตอนนี้ดูเทคนิคอย่างเดียวเพราะว่าข่าวเนี่ยคิดว่าเป็นข่าวแบบ absorb มาหมดแล้วคือเขารับรู้หมดแล้วนะครับตอนนี้ ค่อนข้างจะรับรู้เกือบหมดแล้วถ้าไม่เป็นพลิกล็อกนะครับทองก็จะ ประพฤติตัวตาม pattern ทางเทคนิคนะครับ เทคนิคของทองคำเนี่ยต้องบอกว่า1890เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่ถ้าอาทิตย์นี้ไม่หลุด1890เนี่ยมันก็จะเห็นว่ามีโอกาสขึ้นไปเลยนะครับก็คือเป็นขาขึ้นที่ดีมากถ้าไม่หลุด1890ในอาทิตย์นี้นะครับ จะขึ้นไปเลยอาจจะเห็น1950เลยนะครับก็บริเวณนั้นเนี่ยใครอยากขายก็ขายนะครับเผื่อมาเล่นรอบหรือไม่มันก็อาจจะขึ้นไปเลยที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นขึ้นที่ได้เอาง่ายคืออาทิตย์นี้ขึ้นได้เปรียบอยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่เห็น1890เนี่ยแสดงว่าขึ้นยังได้เปรียบอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยขึ้นไปเองนะ ส่วนถ้าหลุด1890ก็จะไปลงไปได้แค่ประมาณ1870นะครับแค่แถวๆนั้นนะครับก็เก็บไปนะครับแถวๆ1890ก็ซื้อได้นะครับ ประมาณนั้นแล้วกัน ไม่มีอะไรก็ มันก็ดูเงียบๆนะครับอาทิตย์นี้คือมันอาทิตย์ก่อนมันเงียบมากมันไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่อยู่แถวๆนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะลงไปแถวๆ1850ไหมยังไม่ได้บอกนะครับก็ ยังเป็นขึ้นได้เปรียบเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไป1950เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีในอาทิตย์หรืออาทิตย์หน้าอะไรอย่างนี้นะถ้ายังไม่เห็น1890นะครับก็จะขึ้นไป1950 1950นะเป็นเป้าว่าน่าจะเห็นนะครับ โอเคก็ โอเคครับก็หมดแล้วเทคนิคตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากสำหรับทุกคนคงได้เทคนิคกันไปนะครับในการรับมือแล้วก็ข่าวทางบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ อาทิตย์นี้ก็เลยอาจจะไม่มีนะครับ มีคนถามมาว่าหุ้นไทยจะลงไปถึงไหนนะผมก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมอาทิตย์ก่อนเลยก็คือรอ panic วันไหน panic ลงแรงๆวันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่อยากซื้อนะครับเหมือนวันนี้ไม่ใช่วันนี้ลง20จุดเนี่ยยังไม่ใช่เพราะว่าถ้ามันเด้งขึ้นมา10จุดเนี่ยคุณก็อยากซื้อแล้วคือคุณรอซื้ออยู่ไงอย่างเงี้ยยังไม่ panic เมื่อไหร่ที่เรียกว่า panic ก็คือลง 40-50 จุดเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเด้งขึ้นมา10จุดคุณก็ไม่กล้าซื้อเนี่ยนั่นน่ะเขาเรียกว่า panic เพราะน่ะถ้าความรู้สึกคุณเป็นอย่างนั้นน่ะให้คุณเข้าไปซื้อนะครับเพราะตอนที่คุณรู้สึกกลัวทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันนะครับมันเป็นเกมนะ ต่างกองทุนเขาก็เตรียมตัวอยู่นะครับที่จะทำให้คุณกลัวเพราะเขารู้แล้วตอนนี้มี sentiment ตลาดมีข่าวในแง่ลบเยอะเพราะฉะนั้นเขาใช้จังหวะนี้ในการทุบหุ้นเพื่อให้เขาได้เก็บของถูกนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาทำกันอยู่แล้วนะครับ วันไหน panic ซื้อแล้วกัน panic ตรงไหนบอกไม่ได้นะครับ โอเคก็สัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็นานมากคลิปนี้ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับก็ใครชอบยังไงกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยครับก็ติดตามชมกันก็ขอบคุณมาก พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ